บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ ถอดรหัสลับความเจริญแห่งยุโรป ผ่านสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าหลวง ในการเสด็จพระราชดำเนินประพาสทวีปยุโรปครั้งที่สองของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่ปวงชนชาวไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่า พระปิยมหาราช เมื่อพุทธศักราช 2450 นั้น ถือเป็นห้วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ที่ทรงใช้เวลาเกือบปี ในการแสวงหาความรู้และเจริญสัมพันธไมตรี ตลอดระยะเวลาการเดินทาง พระองค์ทรงประสบพบเจอเหตุการณ์นานับประการ ทรงพบเห็นชีวิตผู้คน สัตว์และสิ่งของที่แปลกตาไปจากราชอาณาจักรสยามอย่างสิ้นเชิง ทรงบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้อย่างละเอียดอ่อน และเปี่ยมด้วยพระอารมณ์ขัน ผ่านพระราชนิพนธ์ลายพระหัตถ์ที่ส่งถึงพระราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้านิภานภดล วิมลประภาวดี กรมขุนสวรรคโลกลักษณวดี ซึ่งภายหลังได้รับการรวมเล่มเป็นหนังสืออันล้ำค่าชื่อว่าไกลบ้าน ทางด้านคุณศันสนีย์วีระสินชัย นักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ได้หยิบยกแง่มุมการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบ จากหนังสือเรื่องส่วนพระองค์ในไกลบ้าน มาให้เราเห็นว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งข้อสังเกตถึงความแตกต่าง ระหว่างชาวสยามและชาวตะวันตกไว้ในหลายมิติดังนี้ วัฒนธรรมการดื่ม ความจำเป็นตามสภาพอากาศกับความเก๋ไก๋ เรื่องแรกที่ทรงตั้งข้อสังเกตก็คือ พฤติกรรมการดื่มสุรา พระองค์ทรงวิเคราะห์อย่างถ่องแท้ถึงมูลเหตุที่แตกต่างกัน โดยทรงมีพระราชดำริว่า ชาวตะวันตกหรือที่เรียกกันติดปากว่าฝรั่งนั้น มีวัตถุประสงค์หลักในการดื่มเพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย เนื่องจากในทวีปยุโรปมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัด การดื่มเหล้าจึงเปรียบเสมือนยารักษาโรค หรือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับชาวสยามในสมัยนั้น ดังที่มีพระราชบรรยายไว้ว่า ไม่เหมือนของเรา อากาศร้อน ข้างฝ่ายเรา อ้ายน้ำก็กินอยู่ อ้ายเหล้านั้นเป็นของเพิ่มเติม วิเศษออกไปนอกจากจำเป็น กินสำหรับให้เมา สำหรับให้เก๋ ความตั้งใจที่จะกิน มันผิดคนละฐานะ ไม่ร่วมกันเลย พระองค์ทรงเห็นว่าคนไทยดื่มเพื่อความสนุกสนาน เพื่ออวดความเท่ หรือที่เรียกว่าความเก๋ มากกว่าจะเป็นความจำเป็นทางกายภาพ ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจคือเรื่องความกลัวแดด พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่พบว่า ชาวสยามแม้จะเติบโตมาในเมืองร้อน และคลุกคลีกับแสงแดดมากกว่าชาวตะวันตก แต่กลับมีพฤติกรรมกลัวแดดอย่างรุนแรง เมื่อเห็นแดดทีไร เป็นต้องรีบหลบเข้าที่ร่มเสมอ หากเด็กคนไหนไปยืนตากแดด ก็มักจะถูกผู้ใหญ่ดุด่าว่าเอตโร พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่า ชาวตะวันตกกลับโหยหาแสงแดดเพื่อสร้างความอบอุ่น แต่สำหรับคนไทยนั้น แม้จะเดินทางไปอยู่ในที่อากาศหนาวเย็นของยุโรป เมื่อเจอแดดก็มักจะเดินหลบเข้าเงาไม้อยู่ดี โดยทรงให้เหตุผลเชิงจิตวิทยาไว้อย่างน่าเอ็นดูว่า เห็นจะเป็นด้วยเข็ดหลาบ มันหลบเข้าไปเอง โดยไม่ได้นึกว่าจะหนีแดด คือเป็นความเคยชินที่ร่างกายสั่งให้หลบ เพราะความเข็ดจากแดดที่ร้อนระอุในเมืองไทยนั่นเอง ในมิติของการบริหารราชการแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสังเกตเห็นความล้ำหน้าของระบบการปกครองในประเทศอังกฤษ พระองค์ทรงพบว่านโยบายสำคัญต่างๆ ไม่ได้เกิดจากความคิดของคนเพียงคนเดียว แต่มาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่า คณะบริหารบ้านเมือง หรือมีลักษณะเป็นสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ในยุโรปผู้มีความรู้จะมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น ถกเถียง และหาข้อสรุปที่ดีที่สุด ก่อนจะนำขึ้นกราบบังคมทูลเสนอต่อพระเจ้าแผ่นดิน ระบบนี้ทำให้บ้านเมืองมีความเจริญอย่างต่อเนื่อง เพราะมีการกลั่นกรองจากหลายฝ่าย ทรงนำเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับสยาม ที่ในอดีตมักจะพึ่งพาแต่เพียงความคิดเห็นของผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจสูงส่งเพียงไม่กี่คน ส่วนผู้น้อยมีหน้าที่เพียงรับคำสั่งและทำตาม ทำให้ขาดความกระตือรือร้น และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ไม่ขยันขันแข็ง เท่ากับข้าราชการฝรั่ง ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่สูงมาก ประเด็นที่ถือว่าเป็นจุดพีคของการสังเกตคือ พระองค์ทรงพบว่าวิถีชีวิตของฝรั่งนั้นดูเหมือนจะมีความสุขสบายจนน่าฉงน ดังที่ทรงบันทึกไว้ว่า ช่างมีแต่ความสนุกสบายกันเสียจริงๆ ไม่เบื่อเลย ไม่เห็นมีใครทำอะไรในตอนบ่าย เที่ยวเล่นเท่านั้น พระองค์ทรงตั้งคำถามว่า ในเมื่อตอนบ่ายเห็นแต่คนออกมาเดินเล่น พักผ่อน นั่งตามคาเฟ่ หรือท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ แต่ทำไมบ้านเมืองของเขาถึงยังเจริญรุ่งเรืองและมีระบบระเบียบที่ยอดเยี่ยม พระองค์ทรงตกผลึกและชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญว่า นั่นเป็นเพราะฝรั่งมีวินัยในเรื่องของเวลาอย่างเคร่งครัด หรือที่ปัจจุบันเรียกว่า work hard play hard เวลาทำงาน เมื่อถึงเวลางานเขาจะทำงานอย่างจริงจัง ทุ่มเทเทคโนโลยีและความคิดทั้งหมดลงไป ทำให้งานมีประสิทธิภาพสูง เมื่อถึงเวลาพัก เขาก็จะพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้สมองปลอดโปร่ง พระองค์ทรงสรุปว่าเป็นวิสัยที่คนไทยในสมัยนั้นยังขาดอยู่ เพราะคนไทยมักจะทำงานแบบทำไปเรื่อยๆ ไม่แบ่งแยกเวลาเล่นและเวลางานให้ชัดเจน พระองค์จึงทรงมองว่าการพักผ่อนของฝรั่งไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบจากการทำงานที่มีประสิทธิภาพ นอกเหนือจากประเด็นข้างต้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงสังเกตเห็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ฝรั่งเจริญกว่า คือความเกรงใจต่อกฎหมาย ทรงพบว่าแม้จะไม่มีเจ้าหน้าที่มายืนคุม แต่คนฝรั่งก็เคารพกฎจราจรและระเบียบสังคมอย่างยิ่ง รวมถึงนิสัยรักการอ่านที่ทรงเห็นชาวตะวันตก ถือหนังสืออ่านเสมอในยามว่าง ข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการบันทึกเพื่อความสนุกสนาน แต่คือการถอดบทเรียนที่พระองค์นำมาใช้ในการปฏิรูปประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งการตั้งสภาที่ปรึกษา การปฏิรูประบบราชการ และการวางรากฐานสาธารณูปโภค เพื่อให้คนไทยมีเครื่องมือและนิสัยที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญทัดเทียมอารยประเทศนั่นเอง